การฟาร์ม Trait Reroll แบบ unlimit เลยนะ ห้ามบอกใครนะเว้ยทุกคนเห็นไหมผมได้ Trait Reroll มา2แล้ว เฮ้ย เอโย say hi ครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เรากลับมาอยู่ใน map Anime Ranger อีกเช่นเคยนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนรวมถึงผมเองนะ น่าจะเบื่อกับอีเวนต์ Easter Egg พอสมควรแล้ว แล้วก็จริง ๆ เนี่ย ผมต้องเล่าย้อนความก่อนว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะมันควรจะอัพกิจกรรมใหม่เข้ามาได้แล้ว แต่ว่ามันเหมือนเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง something นั่นแหละ ที่เขาประกาศใน Discord นะ ก็เป็นประมาณวันที่ 12 ถึง 18 ซึ่งตอนเนี้ยอ่ะวันที่ผมอัดอ่ะก็คือวันที่ 15 ผมคิดว่าน่าจะอัพวันที่ 18 เลยด้วยซ้ำซึ่งมันก็ผมพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อ คนรอก็รอเกอร์ผมเองก็รอเกอร์เหมือนกันเพราะว่ากิจกรรมที่จะมาใหม่เนี่ยตัวละครผมอยากได้โอเคไม่เป็นไรเว้ยในเมื่อมันยังไม่มาเราก็สามารถเตรียมของรอได้ แล้วก็คลิปนี้ครับผมจะมาแชร์เทคนิคการฟาร์ม Trait Reroll แบบ unlimit เลยนะ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่ามันคือ unlimit จริงๆนะเว้ย โอเคทุกคนมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ โอเคมาทุกคนผมจะสอนวิธีการฟาร์ม Trait Reroll แบบ unlimit เลยเว้ย อันนี้เป็นแบบว่าเคล็ดไม่ลับแล้วกันเอานี่ผมเอามาแชร์เลยนะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยพี่แม่งจะฟาร์มยังไงวะให้มันแบบ unlimit ในการฟาร์มผมบอกเลยนะเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ห้ามบอกใครนะเว้ยห้ามบอกใครนะเว้ยผมบอกว่าต้องเก็บไว้เป็นความลับนะเข้าใจปะอย่างแรกนะครับไปที่ item ทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ Ranger Crystal ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,168 นะครับ ถามว่าได้มาได้ยังไงนะครับ ไปที่คำว่า Challenge ครับ เราไปที่ Area เลยครับ แล้วก็ไปที่ Challenge นะครับ นี่ทุกคนนะตอนนี้มันยังเป็นแค่ stat key นะครับ แล้วก็เป็นนิ้ว แล้วก็เป็นถั่วเขียวนะครับ ซึ่งผมบอกกันว่า Challenge เนี่ย มันจะรีทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูทุก 1 ชั่วโมง หรือเข้าไปเช็คใน Discord ก็ได้ว่าแบบชั่วโมงนี้เวลานี้เป็นของอะไรบ้างครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นเป็นอันเนี้ย Ranger Crystal อ่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปฟาร์มได้นะครับ เข้าไปฟาร์มทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มมันมาพอสมควรแล้ว แล้วก็อย่างที่2นะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือเพชร เพชรนะทุกคน เพชรที่ต้องใช้ อันนี้คือโคตรสำคัญเลย คือไม่มีไม่ได้ ไอ้สองอันเนี้ย Ranger Crystal เพชรก็สำคัญ พอทุกคนมี 2 อย่างนี้ครบแล้วนะครับ ทุกคนไปที่ summon ครับ แล้วก็ไปสุ่มกาชา ไม่ต้องสนตัว ไม่ต้องสนเขาเรียกไง tier list ทุกคนสุ่มไปเลยครับ10ตัวครับเริ่มไปชิวๆเผื่อได้ใช้นี่ ไปทุกคนชิวไป เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ทุกคนดูจนกว่ากระเป๋าผมจะเต็มนะ มา จะได้รู้ว่าจะได้ Trait Reroll เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ shiny อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ shiny มาเหรอ เดี๋ยวทุกคนมาดูนะ shiny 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 เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือตัวอะไรอ่ะ อ๋อตัวนี้ โอ้มีแล้วดิ มาทุกคนต่อครับ ไปต่อทุกคนชิลแล้ว คือตัวที่ผมมีผมไม่ต้องการอะไรแล้ว <laughs> ไปครับทุกคนไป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 สุ่มไปเลย อ๋อแล้วก็ทุกคนสุ่มแค่ตู้นี้พอนะ อย่าไปสุ่มตู้นี้นะครับ ตู้ rate up เพราะว่ามันเปลืองมากมัน1,100อ่ะมาทุกคนสุ่มต่อครับ ลองดูลองดูจนกว่ากระเป๋าจะเต็มนะครับ ไปคุณผู้ชมผมว่าผมไม่สนตัวละครนะ ผมปล่อยครับ ทุกคนตอนนี้กระเป๋าผมเต็มแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีใช้หนี้ซ้ำนะ ย้ำนะครับว่าใช้หนี้ซ้ำนะ มาตรงนี้ครับ มาตรงที่ชิโนบิเลยครับ กด E เลยนะครับ ก็คืออันเนี้ยเราสามารถขายตัวใช้หนี้ได้ เราก็จะได้มาทั้งหมด1 reroll นะครับเราขายผมขายเลยเพราะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ ขายไปเลยทุกคนขายไปเลยครับ ตอนนี้ผมได้มาแค่2นะ ซึ่งสำหรับผมอันเนี้ยมันไม่คุ้ม วิธีที่1ผ่านไปนะครับ ก็คือการขายใช้หนี้นะครับ วิธีที่2ที่ง่ายที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ ทุกคนไปที่ area ครับ แล้วก็ไปที่ evo นะครับ evo นี่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นขวามือไหมคำว่า evo tier ตรงนี้นะครับ ทุกคนจำที่ผมสุ่มเมื่อกี้ได้ไหม ทุกคนเข้ามาดูที่ unit นะครับ ทุกคนดูตัวที่ผมได้มา Killer คือแบบเยอะมากนะก็คือแบบเยอะอ่ะเดี๋ยวผม search ก่อน Killer ทุกคนดูดิ เป็น10ตัว ทุกคนไปที่คำว่า evo tier นะครับ กด e เลยครับ ทุกคนเห็นไหมของที่ผมว่าต้องใช้อ่ะ ผมมีทั้งหมด 1,168 ทุกคนกดบวกครับ แล้วก็ อันแรกเลย คำว่า Hyper Evolution กับ Ultra Evolution ทุกคนไม่ต้องสนใจนะ ทุกคนกดไปเลยครับคำว่า Hyper กด Confirm ชัวร์ ทุกคนเห็นไหมผมได้ trait reroll มา2แล้วเท่ากับว่าผม1ตัวเนี่ย ผมได้มา trait reroll 2อันนะครับ แล้วก็ยังได้ stat key อีกทุกคนดูดูดูนะทุกคนทำเลยครับนี่ครับ เอาอีกครับ เอาอีก เห็นไหมทุกคน trait reroll 2 stat key 3ได้ gem อีก110เพชรทุกคนก็ทำแบบนี้ไปทั้งหมดที่ทุกคนสุ่มมานะ ทุกคนทำไปเลยครับ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมมี trait reroll ประมาณ200กว่าอันใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทุกคนดูว่าผมจะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ จนจบคลิปนี้นะ ทำไปเรื่อยๆครับทุกคน ทำนี้ซ้ำไปซ้ำมาอย่างที่ผมบอกนะ ให้ทุกคนหมั่นไปเช็ค challenge ให้ดีๆนะครับว่ามันมีอันนี้มาหรือเปล่า ถ้ามีผมแนะนำให้ทุกคนหยุดทุกอย่างแล้วก็ไปลงนะครับ เพราะว่ามันคุ้มมาก แล้วก็เป็นการหา trait reroll ที่ผมกล้าพูดเลยว่ามัน unlimit นะตอนนี้นะ มันสามารถหาได้เรื่อยๆครับ ถ้าเกิดทุกคนขยันนะทุกคนจะมี trait reroll เอาไว้แบบว่าปั้นตัวใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ stat key คุณได้3อันอ่ะ10ตัวคุณก็ได้30ชิ้นแล้วโอ้สบาย ใช่ไหมล่ะ เหลือๆผมบอกเลยเนี่ยทุกคนดูผมก็กดไปเรื่อยเรื่อยๆครับยาวๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมมาสอนคุณผู้ชมแล้วกันไปเลยกดไปเลยกดไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ไป เอ้ยไม่ใช่กดผิด อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณผู้ชมยังไม่ต้องสนใจคำว่า Hyper Evolution กับ Ultra Evolution ครับไม่จำเป็นครับ อันไหนก็ได้ครับเลือกได้เลย อ่ะทุกคนตอนนี้พอหมดแล้วมันก็ไม่สามารถ evo ต่อได้ ผมก็จะทำการขายนะครับ ขายไปเลยครับ มันไม่จำเป็นต้องเสียดายเพราะว่าเรามีตัวที่มันดีๆอยู่แล้วไง นี่ทุกคนขายไปเลยครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูต่อว่าผมมีตัวอะไรต่อนะครับ ผมน่าจะมีด็อกเตอร์ไพเรตอยู่นะครับด็อกเตอร์ไพเรตนี่ใช่ไหมโอ้โหเยอะไปทุกคนเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ตามครับวนไป ผมบอกเลยถ้าเกิดผมใช้อันนี้หมดอ่ะผมน่าจะมี reroll ประมาณแบบหลักพันได้อ่ะมันอาจจะเสียเวลาในการแบบการกดคลิกนิดหน่อยแต่ผมว่ามันคุ้มอ่ะถ้าเราเทียบกับการลงอีเวนต์บอสอ่ะผมว่าเนี้ยคุ้มกว่านะ เพราะว่าอีเวนต์บอสอ่ะกว่าเราจะลงได้กว่าบอสจะตายมันก็ใช้เวลาแบบอ่ะเข้าอย่างเก่งๆแล้วก็2นาทีหรือนาทีนึงอย่างผมมาประมาณ3นาที39วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็ค่อนข้างเสียเวลาสำหรับผมมากเลยเดี๋ยวทุกคนไปดูที่ไอเทมนะตอนนี้ผมมีเห็นไหมแป๊บเดียวผมอยู่300จาก255ถ้าผมจำไม่ผิดนะจาก200กว่าผมขึ้นมา300แล้วอะสำหรับผมเป็นวิธีที่คุ้มมากๆแล้วเราก็ได้ stat key มาเพิ่มอีกตอนนี้ผมอยู่ 1,400 แล้วผมก็สามารถพร้อมทำตัวใหม่ที่จะมากิจกรรมหน้าได้แล้วนะก็พร้อมเลยนะครับแล้วก็เรื่อง stat key ผมพาทุกคนไปดูก่อนทุกคนเห็นไหม stat O ลบ แล้วก็ SSS ซึ่งผมบอกก่อนว่าตอนแรกผมนึกว่ามันมีแค่แบบ stat S S บวก S ลบหรือ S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  อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแม่งมี O ที่แม่งสูงกว่า S ด้วยเว้ยก็เอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนแบบพยายามเก็บ key เนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่างมากที่สุดเลยคือให้ทุกคนสุ่ม stat O ให้ได้นะเพราะมันเป็น stat ที่โหดมากทุกคนดูดิบวก 20% เงี้ย cooldown บวก 20% โหแม่งแบบผมมองแล้วว่าแม่งคุ้มมากอ่ะทุกคนดูเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมมี O ลบ2อันเห็นปะ แม่งบวกเลือด 20% อันนี้น่าจะวิ่งไวป่ะบวกอีก 20% ซึ่งแบบคือคุ้มแล้วอ่ะผมบอกเลย stat เนี่ยคุ้มมากแล้วก็โหดมากนะครับแล้วก็วิธีการทำเท่าที่ผมจำได้เขาบอกว่าให้มี stat S 3ตัวประมาณ 2-3 อันนะแล้วทุกคนก็ไป EVO เพื่อจะได้ stat O มานะก็ประมาณนั้นนะทุกคนก็ลองหาตัวที่ EVO ได้แล้วก็ลองมี stat A คำว่า S 3ตัวเนี่ยสัก3ช่องแล้วกันแล้วก็ทุกคนก็ลอง EVO ดูนะครับมันน่าจะได้ O มาประมาณสัก2ช่องมั้งประมาณนั้นนะครับมาทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาที่ EVO อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขายด็อกเตอร์ไพเรตก่อนนะเพราะว่าผมทำไปหมดแล้วนะครับขายไปเลยขายไปเลยขายไปเลย let's go let's go โอ้ทุกคนดูดิ Sniper King เนี่ยโอ้โหทุกคนดู ผมนั่งกดมืออีกอะแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม โคตรคุ้มเลยผมบอกให้อย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมให้ทุกคนเข้ามาเช็ค challenge เรื่อยๆนะครับว่ามันจะมีอันนี้โผล่มาตอนไหนนะถ้าโผล่มาให้ทุกคนรีบลงนะครับโอกาส drop มันอาจจะไม่ได้ 100% หรอกแต่ว่า ถ้าทุกคนขยันฟาร์มอ่ะผมว่าแป๊บเดียวอ่ะมันหาได้ง่ายๆอยู่แล้วครับก็เอาจริงๆนะจากใจนะคุณผู้ชมคืออันนี้เราแชร์มุมมองกันนะผมมองว่าแบบพอกิจกรรมมันนานอ่ะผมเชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะของตันแล้วอะแล้วอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าน่าจะอาทิตย์นี้ป่ะน้องๆหลายๆคนก็น่าจะเริ่มเปิดเทอมแล้วแล้วก็เวลาเล่นก็อาจจะน้อยก็แอบเสียดายที่แบบเกมยังไม่อัปเดตเข้ามามันกลายเป็นว่าถ้าเกมอัปเดตเข้ามาไม่รู้ว่าน้องๆจะมีเวลาเล่นกันหรือเปล่าเพราะว่าต้องเรียนอีกใช่ไหมล่ะแต่ก็แบ่งเวลากันให้ดีๆแล้วกันนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดตัวใหม่มาก็ต้องรีบๆฟาร์มแล้วกัน <laughs> เพราะมีจำกัดนะเว้ยเท่าที่ผมได้ยินมามันเหมือนมีจำกัดอยู่แค่ประมาณสัก 10,000 ถึง 20,000 ตัวมั้งประมาณนี้นะผมจะไม่ผิดนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะว่าเกมอัปเดตช้าไปหรืออะไรยังไงลองบอกลองพูดคุยนะครับผมก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมจะแบบความคิดเห็นเดียวกับผมหรือเปล่านะครับอ๋อแล้วก็ไอเรื่องการฟาร์มครับถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากฟาร์มเองนะครับที่ Lunarstore บริการรับฟาร์มแมป Anime Rangers X และรับฟาร์มแมปอื่นๆอีกมากมายแถมยังมีขายรหัสไก่ตันแมปต่างๆในราคาที่โคตรสุดคุ้มรหัสไก่เริ่มต้นเพียง9 บาทเท่านั้นเองติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ Discord หรือเพจ Facebook ก็สะดวกลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยขายของหน่อยขายของหน่อย <laughs> คนก็ลองเข้าไปสอบถามเขาได้นะครับจะเพจ Facebook หรือว่า Discord ก็ได้นะครับมาทุกคนผมว่ามันใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้หมดเลยนะครับทีเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าผมมีเท่าไหร่นะ ทุกคนดู จาก200กว่าขึ้นมา300แล้วก็ขึ้นมา397ซึ่งผมบอกเลยว่าผมมีเพชรอยู่ตอนนี้มีอยู่แสนทุกคนดูดิผมมีอยู่แสนนึงนะเว้ยซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าผมใช้หมดเนี่ยผมน่าจะมีให้เป็นพันอ่ะแน่นอนนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองสุ่มสักหน่อยปะเผื่อได้แบบของดีๆอะไรเงี้ย ไปหน่อยดิ ตอนนี้ผมกำลังปั้นตัวนี้อยู่คุณผู้ชม King of Shadow นะครับ ก็ได้เป็นตัวที่ค่อนข้าง ดีพอสมควรนะครับ Trait Reroll เนี่ย ผมตั้งใจจะรอตัวใหม่เนี่ยถ้าเกิดผมได้มาผมจะปั้นให้แม่งให้สุดเลย <laughs> เดี๋ยวนะ stat ลุงผมเอาเซเบอร์ดีกว่าวะเอางั้นผมสุ่มเซเบอร์แล้วกันทุกคนไป ดูกันสักหน่อยเว้ยเผื่อมาเว้ย โอ้โหเมื่อกี้เห็นหัวใจนะเมื่อกี้เห็นหัวใจนะ ไปคุณผู้ชม ชิวๆทุกคนชิวๆไปชิวๆไป เดี๋ยวเอาสัก10 อันแล้วกันนะครับ ขำๆ ให้มาทุกคนไปต่อเว้ย เดี๋ยวจะรู้มา10 อันคือแบบกูกราบมึงเลยอ่ะจริง <laughs> แต่ยากว่ะผมแม่ง ดวงไม่ค่อยแบบตึงขนาดนั้น บางคนแม่งหมดเป็นพันนะคุณผู้ชม Trait Reroll หายากนะเว้ยแต่ที่ผมบอกนะคือการลงอีเวนต์อ่ะมันได้ก็จริงแต่พอมันไม่มีคูณ2คูณ3อ่ะ กลายเป็นว่าแม่งหายากขึ้นเยอะไปคุณผู้ชมไปต่อเว้ย อยากได้ลุงอ่ะเอาลุงหน่อยเปล่าอีกสักตัวไปคลิปนี้ขออีกตัวนึงอ่ะคลิปนี้ขออีกตัวนึง <laughs> มาหน่อยเอ้ยยังไม่มา คุณผู้ชมชิว ผมบอกแต่ว่าคือผมอะโคตรเปื่อยเลยเว้ยกับการนั่งฟาร์มนั่งนู่นนี่คือผมอยากให้มีอีเวนต์ใหม่ๆคือผมอยากลงอีเวนต์ใหม่เลยว่าคือของมันพร้อมคือมันกระเฮี้ยนกระหือรืออ่ะ <laughs> มีใครอยากเห็นอัปเดตใหม่ไหมลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะว่าอยากเห็นอัปเดตใหม่แล้วเขาจะได้เห็นเผื่อเขาเห็นคลิปนี้เขาจะได้เห็นว่ามีคนรออยู่นะเว้ยไม่ใช่ไม่มีคนรอ ทุกคนรอต่อไปผมก็รออยู่เหมือนกันเดี๋ยวส่วนเรื่องแบบอื่นเดี๋ยวผมไปเล่นนะครับคุณผู้ชมทุกคนรอแป๊บนึงนะ กูอยากได้รู้ไงชิบหาย เฮ้ย มันมาไวกว่าที่คิดว่ะ yes อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมพอละรออีเวนต์ใหม่มาล้วนๆนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับเทคนิคที่ผมสอนการหา Trait Reroll แบบว่า unlimit อย่างที่ผมบอกนะมันคือการหา Trait Reroll แบบ unlimit ยังไงก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละมันเป็นเทคนิคที่ทั้งมือใหม่มือเก่าควรรู้แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับพยายามรีบๆทำเพราะว่าอีเวนต์ใหม่ผมก็คิดว่าน่าจะใกล้มาแล้วอย่างช้าสุดคือวันที่18ทุกคนมาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับดูจนจบครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ